ค่ะทุกคนมาอยู่ช่องกา p.h.t วันนี้กาจะมาเล่น Roblox แล้วกับ map หากุญแจนะทุกคน ตอนนี้เขากำลังเริ่มกันก็เลย เราเพิ่งเข้ามาเนาะ ขอแคปก่อนไม่อย่ามาแกะกันนะอ่ะเข้าเลยนะทุกคน เราเข้าไปก่อนอ่ะอ้าว เราต้องกดเข้าร่วมสิอ่ะมาแล้ว คือเราต้องหากุญแจแล้วมันก็จะมีสัตว์ประหลาดนะทุกคน เราต้องหนีสัตว์ประหลาด <gasps> แบบนี้ถือว่าใกล้มากเอาเพื่อน เฮ้ยมีคนมีโจ๊กเกอร์อยู่ตรงนั้นเราต้องรีบหนี ทำให้แจ็คเอ้ยโจ๊กเกอร์ทุกคนแจ็คเกอร์เฉยเลย มันมาทุกคน ทุกคนเราต้องไปดีๆนะ ไปหากุญแจกันก่อน มันบอกว่าปีศาจกำลังใกล้เข้ามาแล้ว แต่ว่ามีปีศาจอยู่แถวนี้ เราจะกดอันนี้เลย เอาแบบใกล้ที่สุด ถ้ามันขึ้นลูกกระตาตรงเนี้ย ทุกคนตอนนี้คือกราฟโดน สัตว์ประหลาดกระต่ายจับแล้วนะทุกคนเราก็ต้องให้เพื่อนช่วย เราต้องให้เพื่อนช่วยนะทุกคน Help me แต่ถ้าเพื่อนช่วยช้าไปเราก็จะตาย ลงไม่ได้อ่ะทำยังไงอ่ะ ช่วยด้วย ช่วยด้วย ถ้ามันยิ่งแดงใช่ไหมทุกคนแปลว่าเรากำลังจะตาย เนี่ยทุกคนเราจะตายอยู่แล้ว ยังไม่มีใครมาช่วยเลย นี่ทุกคนมีคนมาเรามาช่วยเราแล้ว เราก็ต้องรีบวิ่งหนี ไม่หนีก็ทางออกยังไม่มีนะ ตอนนี้ทางออกยังไม่มีเลยนะ ทางออกยังไม่มีเลยอ่ะทุกคน เฮ้ยทุกคนมีคนเจอทางออกแล้ว ทางออกอยู่ ข้างบน เฮ้ยว้ายเต็มเลยทุกคนเห็นไหมมันมาเป็นฝูงเลย เราจะขึ้นไปข้างบนยังไงอ่ะ ขึ้นยังไงอ่ะ อย่างแรกเราคือเราขึ้นไม่ได้เลย เราติดกับบ้า รีบขายกุญแจเผื่อได้เงิน มันก็จะบางทีประตูบางประตูมันก็จะปล่อยสัตว์ประหลาดออกมา เฮ้ยทุกคนเราได้กับดัก วางเลย What เฮ้ย ทางออกอยู่ชั้นนี้ อ้าว อยู่ไหนเฮ้ยเราต้องกลับมาก่อน ว้า เร็ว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  อุ้ยตาย
กดปิดให้หน่อย
ทุกคนเราตายแล้วนะทุกคนระหว่างที่เรายังไม่ตายเราต้องรอให้เพื่อนช่วย
กินขนมจีบเปล่า
แต่ว่าเราก็จะ ไม่รอดเราก็จะรอระหว่างนี้กราฟก็จะกินเกี๊ยวที่กราฟทำเองเลย
อะไรไม่ได้ยินเสียงไม่ใช่หรอ ฮะ เอาแล้วพูด มันจะหยดนะ
ระหว่างนี้ก็จะรอความตายนะทุกคน
อุ๊ย
กินไปด้วยเล่นไปด้วยอร่อย
ร้อนนะ
ร้อนมากทุกคน เทตายแล้ว ให้เราเริ่มเหมือนที่เราเลิก อันนี้ก็ได้อะ อยากได้ป่า ไป จนภัยครั้งใหม่ กับป่า ไม่ใช่ป่านะคนมันเป็นน้ำแข็ง
พูดถึงก็สวยนะเนี่ยขนมจีบอ่ะ
น้ำแข็งอะมันยากมากเลยมันลื่นอุ้ยทุกคนสัตว์ประหลาดอยู่ตรงนู้นไม่เอา เราก็จะมีตัวช่วยด้วยเดี๋ยว ตาหน้ากับถ้าตานี้จบไปเลยเดี๋ยวจะซื้อตัวช่วยให้ทุกคนดู ฮะ โอ้โห ถ้าจะเกิดไกลขนาดนั้นก็ไม่ไหว เต็มเลยอ่ะทุกคนเต็มเลย ต้องรีบวิ่งไปเปิดประตูหาทางออกโอ๊ยเกิดมาอีกแล้วไปฝั่งนู้นไปฝั่งนู้นฝั่งนู้นปลอดภัย อย่า เราต้องรีบวิ่งนะทุกคน นี่ได้แล้วได้แล้ว มาถึงแล้ว คงไม่มีมานะ ทุกคนได้เงิน ตั้ง800มา เฮ้ยไป เปิดฝั่งอื่นอีกมันดีไหมอะ มีคนเจอแล้ว ขอเปิดอันนี้ก่อน เว้ยช่วยด้วยช่วยฉันด้วย ติดน้ำแข็งติดน้ำแข็งทำไงโอ้ยตายเลยยังไม่ตายเดี๋ยวจะตาย รอเพื่อน เพื่อนจะมาไหมนะทุกคนนะ ครั้งนี้เราเคยไม่มีเสียงนะทุกคนเพราะว่า กราฟเล่นกับเพื่อนแต่เคยไม่มีเสียงแล้ว อย่าบอกนะว่าไม่มีคนแล้ว อย่าบอกนะทุกคนว่ามันไม่มีคนอื่นแล้ว เดินเดินเดินไป เฮ้ยมีคน ช่วยด้วย จะตายอยู่แล้ว ทุกคนเรารอตรงนี้เลยละกันตายแล้ว เพราะว่าตายแล้วนะแล้วว่าจะกินเกี๊ยวหรอ เราซื้อของอุปกรณ์ก่อน1,000เลยนะทุกคน แล้วก็อันนี้ โอเคได้อุปกรณ์มาแล้ว งูน้องว่ามันน่ารัก
กินป่ะแม่
อ่ะ
แม่
อันนี้คือยากมาก
กินน่ะ เพิ่งซื้อมาจากวราพร
อันนี้คือยากมากนะทุกคน มันอยู่ไหนนะ โอ้โหอยู่ริมอยู่ริม ด่านนี้เป็นด่านใหม่แต่คือมันใหญ่มากแล้วมันหากุญแจไม่ได้เลยอ่ะ
แดกไม่ลงแล้วสิ
กินเปล่า
คือมันหาไม่
ดูหัวพัดลม
ไม่ลง
เจออ่ะ
พัดหัวกูนี่
แม่เป็นอย่างนี้ทุกวัน
มันหาไม่เจอเลยอ่ะทุกคน
มากินนี่
ไอ้กาไม่กินอ่ะ
หาไม่เจอเลย
กินก็นี่ไงแม่ก็กินนะ
โอ้ยไม่เอาเนี่ย
ไม่เอาเอง
ไม่ให้กูกินหมดเลยเหรอ
ไม่ได้ให้กินหมดกินแค่ไหนก็แค่นั้นแหละ
แต่ไม่เจอแล้ว
หน้าขาจิกปาก
หากุญแจไม่เจอ
แม่งระบมไม่หาย
เอาออกไม่ได
แสดงว่าเพิ่งออกเมื่อวาน
้
ยุตีนเหอะ
อ๋อถ้าออกทุกวัน
กู
ทุก
มันก็
ออกทุกวันแหละแต่วันนี้เมื่อวานนี้กูยก
คนมันออกไม่ได้
เขาอัดเสียงเขาถ่ายคลิปอยู่โอ้โห
มัน
มึงจะไปรู้อ่ะไอ้เหี้ย ฉันไม่พูด
ทุกคน เรากำลังเดินไปนะเฮ้ยเพื่อนเจอเพื่อนเลยเข้าไปดีกว่า
หมูมันจืดไป
หาไม่เจอเลยอ่ะ กุญแจไม่มีเลยแถวนี้
เขาคงยังไงอ่ะ
เรากำลังเอามันไปด้วยไปโลตัสด้วยไม่ใช่หรอ
อืม
ทุกคนคือเราหาไม่เจออุ้ยเจอกุญแจ เจอในรอบพันปี เราจะเปิดประตู
เดี๋ยวมันเละแล้ว
เละอ่ะหนูว่านี่
อืม
ไม่ทันไม่คน
กินแค่นี้
ไม่ได้ไปไม่ได้ไปไม่ได้ตายแล้วไง
เยอะชิบหาย
ตายแล้ว เราต้องลงไปหาเพื่อน
ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร
ถ้าลูกทีมันแค่วิ่งแบบนี้ใช่ไหม เมื่อวานอย่างนี้
เราต้องลงไปหาเพื่อนแล้วทุกคน ให้ด้วย
แค่นั้นแหละ จ๋ากินไหมเนี่ย
ทุกคนคือมันวิ่ง รอด้วย <laughs> แล้วก็จะตายอีกไหมนะ เมื่อกี้เราสร้างภาระให้เพื่อนไปหนึ่ง เพื่อนไม่เจอแล้วทำไงดี ไม่พาใครมาเนาะ หมายถึงว่า หมายถึงว่าแบบ หมายถึงว่าไม่พาสัตว์ประหลาดมาเฮ้ยสัตว์ประหลาดมันจะอยู่ตรงนี้ เร็ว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  วิ่ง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  ยังทำอะไรไม่ได้เลยเราไปหาเพื่อนก่อน ทางออกคือหาไม่เจอไม่มีใครหาทางออกเจอ คือด่านเนี้ยมันยากมากทุกคนมันเป็นด่านที่ยากมาก วันนี้กราฟอัด วันนี้กราฟเล่นแค่ไม่กี่ตานะเพราะว่ากราฟจะทำ2 EP เลยนะคนแบบเนี้ย อุ้ยว้า ไม่ฉันตายอีกแล้ว จบแล้ว อ่ะ แล้วถ้าเล่นด่านที่มันเป็นรูบิกมากเลยคือมันง่ายมากมันเล็กนะ แล้วมันก็ง่ายแบบง่ายที่สุด กันเถอะ ตอนนี้เป็นตาสุดท้ายแล้วนะแต่ถ้ามันเร็วมากเดี๋ยวจะเพิ่มให้อีกตาหนึ่ง เอาแล้ว ใครจะเก็บกุญแจก็เก็บไปนะเราไม่เก็บ ขอไปก่อน ไปก่อนไปก่อนเฮ้ยเจอกุญแจแต่มันอยู่หรือเปล่า คือที่ด่านเนี้ยกราฟต้องขึ้นไปข้างบนนะจริงๆอะแต่ว่าที่มาไขข้างล่างเพราะว่ารู้สึกว่ามันจะมีแต่ด้านล่าง นี่ไม่มี อุ้ยเจอแล้ว เดี๋ยวเราจะไม่เอาวันนี้กราฟรู้สึกว่านี้น่ากลัวขึ้นไปข้างบน อุ้ยเฮ้ยโดนแล้วอันนั้นไง คือมันมาแบบมันมาแล้วมันมองไม่เห็นอะ แล้ว เคี้ยวอยู่นะทุกคนเคี้ยวอาหารอยู่ ไม่โอ้ยนั่นไงโดนอีกแล้ว วิ่งก่อนอย่างแรกเฮ้ยพามันมาทำไมเต็มเลย <laughs> กลางเต็มเลย ไม่ได้ เราต้องเปิดก่อน ไม่ได้อะไรก็ไม่รู้อ่ะไม่ได้ความเร็ว เหลืออีกเวลาอีกไม่นานมั้ง ได้แล้วไปก่อนไปก่อนให้เพื่อนไปก่อน คือเราจะต้องเอากุญแจอะ ถ้าเราจะไม่รอดเราก็ไม่อยู่ อุ้ยอุ้ย อีก1 นาที เอาไงดีทุกคนลงไปเลยละกัน ไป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  เก็บไปแล้วจ้า รอดแล้ว รอดแล้วนะทุกคน ตอนนี้กำลังแคปหน้าจอเพื่อทำปกอยู่ ก็ EP 1นะทุกคนคือเราไปเล่นแล้ว3ตาเนาะ เดี๋ยวมี EP 2อีก3ตา ให้ตอนแรกจะเอาแค่2ตา EP 2อ่ะ แต่เดี๋ยวให้3ตาเลย คลิปนี้ก็จบเพียงแค่นี้นะทุกคน เดี๋ยวไปรอ EP 2เมื่อวันต่อด้วยวันพฤหัสนะสำหรับวันนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะคะสำหรับวันนี้บ๊ายบาย